แบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งเจ็ด นะคะ เป็นเรื่องของ อ่า การแสดงวิธีหาผลหารนะคะ อ่า ทีนี้เรามาตั้งหารกันเลย เดี๋ยวหนูดูดูตัวอย่างก่อนนะคะ อย่างเช่น สามจุดเจ็ดหนึ่ง หารด้วย เจ็ด อ่ะ เราก็ตั้งหารตามนี้เลยนะคะ ตัวที่เป็นตัวตั้ง ตัวที่เป็นตัวตั้งคือตัวหน้า ตัวหน้าจะอยู่ข้างในนะคะ ตัวที่เป็นตัวหารจะอยู่ข้างนอกของเครื่องหมายหาร อ่ะ จากตัวอย่างนี้นะคะ เจ็ด เนี่ย หาร สาม ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะ สาม เนี่ยมันน้อยกว่า เจ็ด อ่ะ เมื่อมันหารไม่ได้เราก็เลยใส่ ศูนย์ นะคะ ทีนี้พอมันมีจุดเราก็ใส่จุดให้ตรงกันกับผลหาร เมื่อ เจ็ด มันหาร สาม ไม่ได้ มันก็มาหารรวบ สอง ตัวเลย เราก็ท่องมา เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง สี่สิบสอง มันเกินแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ ห้า ครั้ง เจ็ด ห้า สามสิบห้า หนูก็ สามสิบห้า มาใส่ ให้ตรงหลักของ สามสิบเจ็ด นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเอา สอง ตัวนี้มาลบกันนะคะ เจ็ด ลบ ห้า ก็เหลือ สอง มันมีจุดเราใส่จุดให้ตรงกันนะคะ สาม ลบ สาม เป็น ศูนย์ ก็ได้ ศูนย์จุดสอง อ่ะ ตัวหารมันยังมี หนึ่ง อยู่ใช่ไหมคะ เราก็เอา หนึ่ง ลงมาหารต่อ อ่ะ ต่อไปก็เอา เจ็ด ไปหาร ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ท่องแม่ อ่ะ ท่องสูตรคูณแม่เจ็ดใหม่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ได้ สาม ครั้งพอดี ก็เลยได้ผลหารเป็น สาม อ่ะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด แล้ว สอง ตัวนี้มาลบกัน อ่ะ หารไปจนกว่าจะเป็น ศูนย์ หรือจนกว่าโจทย์จะตอบว่ามันเหลือเศษเท่าไหร่นะคะ จากอันนี้พอหารเสร็จแล้วคำตอบมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ คำตอบจะอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้น สามร้อย อ่ะ สามจุดเจ็ดหนึ่ง หารด้วย เจ็ด ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้าสาม เราก็ตอบ ศูนย์จุดห้าสาม อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะคะ ทีละขั้นตอน อ่ะ อย่างเช่น ครูทำข้อหนึ่งเลยนะคะ อ่ะ ข้อหนึ่ง สิบจุดแปด หารด้วย เก้า อ่ะ เราก็เริ่มแสดงวิธีทำเลยนะคะ อ่ะ ครูตั้งหารเลยนะ สิบจุดแปด หารด้วย เก้า เห็นไหมคะ ตัวตั้งเอาไว้ข้างใน ตัวหารเอาไว้ข้างนอกนะคะ อ่ะ ต่อไป เก้า เราเอาเก้าตัวนี้ไปหารหนึ่งนะคะ เก้าหารหนึ่งได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ให้ทำยังไงไว้ก่อน ใส่ศูนย์ไว้ก่อนนะคะ เพื่อเราจะได้ไม่งงว่า เออ เก้ามันหารหนึ่งไม่ได้นะ นะคะ อ่ะ ต่อไปเก้าก็ไปหารสิบ อ่ะ ท่องแม่เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด สองครั้งเกิน เพราะฉะนั้นก็เลยได้แค่ครั้งเดียว เก้า หนึ่ง เก้า เสร็จแล้วเอามันมาลบกัน สิบ ลบเก้า เหลือ หนึ่ง มีจุด เอาจุดลงมา เนี่ย มีจุดนะคะ เอาจุดลงมา มีแปด เอาแปดลงมา เพราะฉะนั้นก็จะเป็น หนึ่งจุดแปด อ่ะ เก้า อะไรได้ สิบแปด อ่ะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด อ่ะ ได้สองครั้งพอดี ใช่ไหมคะ อ่ะ อย่าลืมว่าตรงนี้มีจุดผลหารก็ต้องมีจุดด้วยนะคะ ก็เป็น เก้า สอง สิบแปด อ่ะ มันมีจุดใส่จุดนะคะ เสร็จแล้วสองตัวนี้มาลบกัน ลบกันเหลือ ศูนย์ อ่ะ ตอบได้เลย ตอบอะไรคะ ตอบ อ่ะ บางคนทำมาจนเสร็จแล้ว ตอบศูนย์ ไม่ใช่นะคะ ผลหารอยู่ข้างบน อ่ะ ทีนี้เวลาหนูตอบเนี่ย มันมี อ่ะ เราจะตอบ ศูนย์ หนึ่งจุดสอง ไหมนะคะ ถ้ามันมีเลขศูนย์อยู่ข้างหน้าเนี่ย เราไม่ต้องเขียนนะคะ เราใส่มาเนี่ยเพื่อกันที่เรางงว่า เอ๊ะ เก้ามันหารหนึ่งไม่ได้ เดี๋ยวเวลาคำตอบของหนูเนี่ย หนูจะมาใส่ผลหารเป็นเลขหนึ่งตรงเนี้ย มันก็จะทำให้ อ่า คำตอบเนี่ยคลาดเคลื่อนลงไปนะคะ อ่า โอเค เพราะฉะนั้นตอบ หนึ่งจุดสอง นะคะ อ่ะ มาดูข้อสองต่อ ห้าจุดหกสี่ หารด้วย หก อ้าว อย่าลืม ตัวตั้งอยู่ข้างในผลหาร ตัวหารอยู่ข้างนอกนะคะ ห้ามสลับที่กันเด็ดขาด เพราะว่าการหารสลับที่ไม่ได้ อ่ะ ต่อมา เอาหกไปหารห้า ห้าน้อยกว่า เพราะฉะนั้นหารได้ไหม หารไม่ได้ใส่ศูนย์นะคะ หกหารห้าไม่ได้ใส่ศูนย์ มันมีจุดอยู่ใส่จุดให้ตรงกัน อ่ะ ต่อไปหกไปหารห้าสิบหก อ่ะ ท่องไม่หกเลย หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง หกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ หกห้าสามสิบ หกหกสามสิบหก หกเจ็ดสี่สิบสอง หกแปดสี่สิบแปด หกเก้าห้าสิบสี่ อ่ะ เพราะฉะนั้นได้เก้าครั้งนะคะ เก้า ห้าสิบสี่ มีจุดใส่จุด เอาสองตัวนี้มาลบกัน หกลบสี่เหลือ สอง อ่ะ มีจุดใส่จุด ห้าลบห้าเป็น ศูนย์ อ่ะ ตัวตั้งเหลืออะไรคะ เหลือสี่ อ่ะ เหลือสี่ เอาสี่ลงมา อ่ะ ต่อไป หกตัวนี้ก็ไปหาร ยี่สิบสี่ หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง หกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ อ่ะ เพราะฉะนั้นได้สี่ครั้ง หก สี่ ยี่สิบสี่ ลบกันเหลือ ศูนย์ อ่ะ ตอบ ศูนย์จุดเก้าสี่ อ่ะ ก้อนอื่นหนูลองทำดูนะคะ